ทุกคนเชื่อไหมคะว่าในเวลานี้นะคะตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยนะคะยังมีบริษัทที่มีพื้นฐานดี แข็งแกร่ง แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ โดยโครงการ JUMP Plus นั้นนะคะจะเป็นหนึ่งในผู้ support ในการยกระดับตัวบริษัทเอง รวมไปถึงการทำให้ผู้ลงทุนนั้นมองเห็น และนี่คือที่มาของ JUMP Plus โครงการใหม่ล่าสุดของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะที่จะมาช่วยผลักดันบริษัทจดทะเบียนที่มีศักยภาพ แล้วก็ปลดล็อกความสามารถให้สามารถสร้าง New S Curve ใหม่ และก็กลายเป็นหุ้นเติบโตแบบก้าวกระโดดและยั่งยืนของตลาดทุนไทย แล้ว JUMP Plus ที่ว่านี้คืออะไร และจะมีแผนการดำเนินงานกันยังไงบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวทีน่าจะมาย่อยให้ฟังค่ะ JUMP Plus นั้นนะคะคือโครงการที่ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าของบริษัทจดทะเบียนไทย ให้มีการเติบโตแบบก้าวกระโดด เพิ่มความแข็งแกร่ง และพัฒนาขีดความสามารถในระดับสากล ให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะเน้นไปที่การสนับสนุนบริษัทจดทะเบียนให้มีการเติบโตตามเป้าหมายใน 3 ด้าน นั่นก็คือ growth visibility และ incentive ส่วนแรกคือ growth นั่นคือการกระตุ้นให้บริษัทจดทะเบียนที่มีศักยภาพและมีความมุ่งมั่น ได้มีการวางแผนการเติบโตในระยะยาว ส่วนที่ 2 คือ visibility คือการส่งเสริมการเปิดเผยข้อมูลตามแผนงานนะคะ รวมไปถึงผลการดำเนินงานตามแผนนั้น นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมุ่งเน้นนะคะในการสื่อสารถึงผู้ลงทุน ผ่านกิจกรรมหลักๆของตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น Opportunity Day หรือว่ากิจกรรม Roadshow ต่างๆ และส่วนที่ 3 คือ Incentive หรือเงินทุนนะคะในการสนับสนุน การที่จะให้บริษัทจดทะเบียนนั้นทำตามแผนงานในด้านต่างๆนะคะ รวมไปถึงการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาในการทำแผน JUMP Plus จาก List Advisory Pool ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทั้งนี้นะคะบริษัทจดทะเบียนที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนดนั่นก็คือ ต้องเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือตลาดหลักทรัพย์ MAI ซึ่งไม่รวมถึง Property Fund REIT และ Infrastructure Fund ไม่ถูกขึ้นเครื่องหมาย CB CS CC CF NP และ SP ต้องไม่เข้าข่ายอาจถูกเพิกถอน และไม่ถูกสำนักงานกลตกล่าวโทษภายในระยะเวลา 5 ปีก่อนวันที่สมัครสำหรับสิ่งที่บริษัทจดทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับนะคะ นอกเหนือจากส่วนลดค่าธรรมเนียมต่างๆ จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้ว ยังมีงบประมาณในการสนับสนุนสำหรับการจัดทำแผนงาน JUMP Plus สูงสุด 5 ล้านบาท และในแง่ของการเติบโตนะคะสำหรับบริษัทจดทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการนี้ นอกจากจะได้พัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของบริษัทตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ ยังสามารถเรียกความเชื่อมั่นจากผู้ลงทุน รวมไปถึงมีโอกาสระดมทุนได้เพิ่มเติม และแน่นอนเมื่อธุรกิจมีความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีโอกาสในการสร้างรายได้และกำไรเพิ่มเติม เพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาวอีกด้วย ซึ่งหลังจากสมัครและผ่านคุณสมบัติแล้ว บริษัทจดทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการ JUMP Plus จะต้องจัดทำแผนกลยุทธ์และแผนการดำเนินงาน ในระยะเวลา 3 ปีค่ะว่าจะมีวิธีในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทของตัวเองอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นแผนธุรกิจ แผนด้านธรรมาภิบาล แผนด้าน climate action โดยที่แผนงานทั้งหมดนั้นนะคะจะถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ เพื่อให้ผู้ลงทุนนั้นได้ร่วมติดตามอัปเดตความคืบหน้าของแผนการดำเนินงานต่างๆ ตามรอบบัญชีหรือรายไตรมาส รวมถึงทุกครั้งที่มีการปรับเปลี่ยนแผนงาน หรือถึงกำหนด milestone ของบริษัท ทั้งนี้บริษัทจดทะเบียนนั้นต้องมีการสื่อสารกับผู้ลงทุนในทุกไตรมาสผ่านกิจกรรม Opportunity Day ของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และเมื่อบริษัทจดทะเบียนที่ได้เข้าร่วมโครงการ JUMP+ นั้นสามารถดำเนินการตามแผนงานต่างๆ ที่กำหนดไว้แล้วนะคะ นั่นก็หมายความว่าจะเป็นโอกาสของผู้ลงทุนด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงแผนงานที่มีความชัดเจนนะคะ ซึ่งช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถประเมินศักยภาพของการเติบโตของบริษัทจดทะเบียน หรือ growth potential ของบริษัทนั้นๆได้ รวมถึงยังสามารถติดตามความคืบหน้าของแผนงานต่างๆ ได้นะคะ เพื่อเอามาใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจลงทุน โอกาสการลงทุนในหุ้นเติบโต ผู้ลงทุนนั้นมีโอกาสค้นพบนะคะ บริษัทที่มีอนาคตค่ะ รวมไปถึงเป็นบริษัทที่มี commitment กับการเติบโตนะคะ ผ่านการให้ความสำคัญกับเรื่องของ corporate governance โดยโครงการ JUMP Plus นั้นนะคะ จะเป็นหนึ่งในผู้ support ค่ะ ในการยกระดับตัวบริษัทเอง รวมไปถึงการทำให้ผู้ลงทุนนั้นมองเห็น จึงอาจกล่าวได้นะคะว่าโครงการ JUMP Plus นั้นจะเป็นแหล่งรวมบริษัทนะคะที่ตั้งใจจะสร้าง value ของกิจการตัวเองค่ะ ท่ามกลางตัวเลือกมากมายที่มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นอกจากนี้ก็คือการเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีค่ะ การลงทุนในบริษัทที่กำลังพัฒนาและมีการเติบโตอย่างมีคุณภาพ ก็ย่อมเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนใน portfolio ระยะยาวได้ด้วย ดังนั้นถ้าจะให้สรุปสั้นๆนะคะ ต้องบอกว่าโครงการ JUMP Plus นั้นจะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนสามารถคัดเลือกเพชรเม็ดงาม ท่ามกลางกว่า 1,000 บริษัทจดทะเบียน เข้าสู่ portfolio ของทุกท่านได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าโครงการสนับสนุนบริษัทจดทะเบียนในลักษณะนี้เนี่ยมีหลายประเทศค่ะที่รัฐบาลเนี่ยก็ได้ให้การสนับสนุนด้วยเช่นกัน อย่างเช่นในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นะคะ ที่มีโครงการอย่าง Corporate Value Up สำหรับบริษัทจดทะเบียนที่ก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่หลายบริษัทเลือกเข้าร่วมค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะโครงการ JUMP Plus เนี่ยจึงไม่ใช่แค่โครงการที่เข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจของบริษัทจดทะเบียนเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นประตูสู่โอกาสการลงทุนของผู้ลงทุนที่ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับบริษัทจดทะเบียนที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคม 2568 ค่ะ และสามารถสแกนดูรายละเอียดและเอกสารโครงการเพิ่มเติมได้ที่ QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ และสำหรับผู้ลงทุนนะคะ สามารถติดตามรายชื่อบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ JUMP Plus ได้ที่ www.set.or.th ค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการจุดพลังตลาดทุนไทยให้เติบโตไกลอย่างยั่งยืนกับ JUMP Plus ค่ะ